อุปกรณ์นะครับทำเพลงห้องฮุ่งเฮืองสตูดิโอเริ่มแรกพี่ใส่ตู้มอนิเตอร์อะไรครับผมก็ได้เลือกยี่ห้อนี้มา
ลำโพงยี่ห้อนี้นะครับก็คือลำโพงของ Dyna Audio
อื ม
Dyna Audio นะครับมันเป็นลำโพง reference ที่ฝรั่งเขาอ้างอิงว่าถ้าเจ้า mix จากข่อยเจ้าสิเปิดข่อยเสียงดีสินะฟังแล้วก็สิฟังม่วนไป
<laughs> อ่า อ่า
หรือเจ้าไป mix มาทางอื่นเจ้ามาฟังตู้ข่อยถ้าเจ้า mix มาดีเจ้ามาฟังนี่ข่อยก็ฟังดี
อืม อืม
ได้ยินสุอย่างจังซี่นะอ้ายก็เลยเลือกที่ซื้อลำโพงคู่นี้มาใส่งานครับ
อืม อ๋อ interface
interface นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Apollo 8 UAD ช่องไม้เสียบXLR
อ่า
นี่อยู่4ช่อง output นี่ output อนาล็อกมันได้8บ่รวมพวกเกี่ยวกับดิจิตอลต่างๆ
อืม
หลายอยู่ครับเป็น sound card ที่ค่อนข้างที่จะทำงานง่ายนะครับทำงานง่ายแล้วก็มี plug-in ที่ค่อนข้างที่simulate เสียง
อืม
พวกอนาล็อกได้ใกล้เคียงที่สุดก็เลยเลือกใส่ตัวนี้ครับ
มันนี่เออมันแถมมาหลายป่ะพี่ plug-in พวก
ที่จริงแล้วมันบ่ได้ให้มาหลายเด้แต่ว่าตัวมันดีๆ
อืม
มันให้มาบ่หลาย
แต่คนทั่วไปนี่ฟังบ่ออกเลยเห็นบ่
ไอ้กับฟังบอก <laughs> อันคือไอ้กับฟังบอก
กล้องข้างทึ่งเห็นครับ
นี่บ่ครับ
UAD นะครับแม่นบ่
อันนี้คือ DSP ครับ
DSP
เปรียบเทียบแล้วก็คือหมายความว่าเป็น CPU ที่สิมาซอยแบกรับภาระความหนักเวลาเปิด plug-in นะครับของตัวใต้นะครับ
อื มครับ
ตัวใต้มันมีอยู่4เป็น CPU 4 core มันสิมีอยู่อีก4
อืม
core บวกกันเป็น8 core เวลาเปิด plug-in
อืม
เขาก็สิสามารถเปิด plug-in ได้หลายมันก็สิบ่กินแฮงเครื่อง
อืม
นะครับ สิบ่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์สิบ่ได้มีผลนะครับสองตัวนี้สิแบกรับภาระในการ
อืม
run plug-in นะครับ ไอ้ก็ใส่ไลท์ซิกตัวนี้นะกับกีตาร์ Fender ครับเวียสุกุลวัฒน์แล้วก็พี่ปอยฝ่ายร่องเบียดกับเบียดสกอยเออ
มีสักไว้เอออืม
ได้ 20 ล้านวิวเหมือนเด้อเพลงก่อนล้ำอ่ะส่วนชิ้นแรกที่ซื้อก็คือเป็นปีคาราโอเกะเนี่ย
อืมตัวนี้ อืม
ซื้อแต่อยู่ม.6 นะซื้อแต่ปี47ตั้งแต่เป็นนักจัดรายการ
อืม
เพราะว่าเอาไว้เฮ็ดสปอตโฆษณาแล้วเขาก็เอาไม้เสียบนี่คือไม้ตัวแรกที่
อ๋อ เออ
ไม้ตัวแรกที่ซื้อไม้ชัว
ไม่ชัวร์ชัวร์58ป่ะ
SM58
โอ้
ลงทุนแบบหลายพันเลย
อืม
แล้วก็ย้ำปรับ สมมุติว่าอยาก test กับหมุน echo
อืม
test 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 อยู่นี่เลยเอฟเฟก
สมัยกี้เอิ้นใส่เอโคเนาะ
แม่ใส่ F N echo ปรับทุมปรับแรมก็อยู่นี่
อืม
ปรับซ่าไปเร็วอย่างก็อยู่นี่นะครับแต่มันบ่อยใส่โดนแล้วบ่รู้ว่าเสียไฟติดบ่
<laughs> คือปลดประจำการแล้ว
แม่น
ครับ
อันนี้มีตำนานเลยเด้อเนี่ย
ปีใหม่ อ่า
ฮู้บ่ ว่าตำนานล่าสุดที่ร้องก็ คือไผ
คือ
ผลงานเพลงขอบคุณแฟนเพลงยอดรักสลักใจ
โอ้
เป็นเพลงสุดท้ายที่เราร้องว่าบันทึกเสียงผ่านไม้หลอดตัวนี้
อืม พันไมหลอดตัวนี้
ใช่ไหมครับผ่านปีหลอด
ตำนานตำนาน
ตัวนี้ครับเป็น Behringer นะครับ
อืม
หลักๆที่ใส่ณปัจจุบันคือใส่แต่ sound card กับเอฟเฟก
อืมจบเลย
ครับ อยู่ห้องนี้ก็สิมีแค่ไมค์กับหูฟัง
อืม
แล้วก็แอมหูฟัง
อืม
แอมหูฟังก็เป็นยี่ห้อ N Audio ของจีนครับ400
อืม
บาท
<laughs>
แล้วก็สิเป็นหูฟัง Audio Technica M20
อืม
เห็นปะ
ครับผม
เป็นรุ่นM20X เป็นรุ่นราคาบ่แพงใช้งานได้ดีเหมาะสำหรับในห้องร้องเพราะว่าอย่างเพราะว่ามันเป็นไมค์
อืม อืม
close close ก็คือเป็นไมค์ปิด
อืม
เสียงออกจากสิออกหมองเดียวคือออกหมองนี้
อืม
สิบ่ออกทั้งข้างมันมาหูฟังมันสิมีหลายแบบอีกแบบนึงก็เป็นแบบ
อืม
open อันนี้เหมาะแก่การ mix เสียงเพราะในห้องอัดเด้บ่เหมาะแก่การ
อืม
mix เสียงกลางแจ้งเพราะว่ามันบ่ปิด
มัน มันบ่ปิดมันมี
นี่ครับ สิมี
หูระบาย
ครับ DT 990 Pro
อืม
สิมี 2อันนี้ที่อ้ายใช้ประจำ
อืม โอเค อันนี้ไมค์ยี่ห้ออะไรนะฮะ
Warm
วอร์ม
WA นะครับโลโก้ของมัน
อืม อ๋อซื้อไม่ได้แถมกล่อง
ครับผม WA47 เป็นไมค์ tube เป็นไมค์หลอดนะครับคอนเดนเซอร์ไมโครโฟน
ครับ อืม ไอ้ที่เป็นกล่องสีดำๆคือมันอะไรนะ
ตัวนี้ป่ะครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็คือ supply มันครับ หม้อแปลงไฟวะเถอะ
อืม อืม
ต้องเปิดไฟตัวนี้ต้องเปิดตัวนี้ซอย
อืม
ไม้ยังสีดังนะครับ
อืม
แล้วก็ connect ไปห้องพุ่นกับหูฟัง
อืม
นี่แค่นั้นนะครับที่เชื่อมกันของนี้ก็ออกแบบคือกันกับของนั้นบ่ได้มีหยังเพิ่มเติมก็คือความหกครับขากล้องกีตาร์
อืม อืม ดู <laughs>
กองห้างกองแห้งกันไป
อืม
ครับผมผสมปนเปกันไปครับ
โอเคครับ